วันนี้จะพามารีวิว ชาบูปิ้งย่างในจังหวัดสระบุรี ในราคาเริ่มต้นเพียงคนละ สามร้อยสามสิบสาม บาท และราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทสำหรับสายเนื้อ ราคานี้รวมน้ำ refill แถมรวมของหวานให้อีกด้วยนะ ร้านมีชื่อว่า Beyond and Grill ตั้งอยู่ที่สุขอนันต์ปาร์คชั้นหนึ่ง ติดโซน ซี เอ็ด Book ช่วงนี้ร้านเขามีโปรโมชั่นด้วยนะ ไปครบ สี่ คนจากราคา สามร้อยสามสิบสาม บาท เหลือเพียงคนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนในราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท จะเหลือเพียงคนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากๆ บอกได้เลย วัตถุดิบของทางร้านนั้นดีสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินเล่น เนื้อสัตว์ อาหารทะเล ขอบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ วัตถุดิบจากทางเราอาทิเช่น กุ้งขาว ปลาดอลลี่ บอกได้เลยว่าชิ้นใหญ่มาก แถมทางร้านยังมีปลาหมึกกรอบอีกด้วย และยังไม่พอทางร้านยังมีท้องแซลมอนอีกด้วย บอกได้เลยว่าท้องแซลมอนของที่ร้าน ไม่มีครีบไม่มีก้าง น่ากินสุดๆไปเลย สำหรับใครที่อยากกินชาบูที่มีของพรีเมียมแบบนี้ แนะนำเลย น้ำจิ้มอร่อยมาก บอกได้เลยว่าฟินสุดๆ ดูก็รู้ แถมที่ร้านยังมีซูชิให้กินอีกด้วย ยังไม่พอแถมยังมีขนมหวาน ขนมหวานน่ากินมาก และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้เลย คือไอติม ใครอยู่แถวสระบุรีแวะมากินได้เลยนะ